มันสำปะหลังที่เป็นอาการแบบนี้นะครับผมพี่น้อง เขาบ่งบอกเฮาแล้วว่าสภาพดินแห่งนี้นะครับผม มันเสื่อมโทรมแฮงแล้วนะครับ เมื่อฝนตกชุกนะครับผมพี่น้อง เชื้อราหรือแบคทีเรียนะครับผมพี่น้อง เขาจะเกิดจากน้ำขังนะครับผมพี่น้อง แต่อันนี้ตรงนี้น้ำไม่ขังนะครับผมพี่น้อง คือเขาบ่งบอกถึงความเสื่อมสภาพของพื้นดินเขตนี้นะครับผมพี่น้อง นี่คือเหตุผลว่าทำไมนอนเว็นถึงปลูกถี่นะครับผม เคยได้ยินบ่ครับพี่น้อง ดินเลวให้ปลูกถี่ ดินดีให้ปลูกห่างนะครับผม นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่นอนเว็นปลูกถี่ แต่มันถี่เกินไปนะครับ คืบกว่าๆนี่นะครับผม การปรับสภาพปรับปรุงดินนะครับผมพี่น้อง ปกตินอนเว็นจะปรับ 3 ปีครั้งหนึ่งหรือ 4 ปีครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 4 นะครับผมพี่น้อง การปรับสภาพดินของนอนเว็นนี่จะใช้โดโลไมต์นะครับผม ไร่ละ 2 กระสอบ ไร่ละ 100 กิโล ถึงไร่ละ 150 กิโล ปีนี้นอนเว็นจะลองยิปซัมนะครับ ปกติเคยใช้แต่โดโลไมต์ โดโลไมต์กับยิปซัมเขามีธาตุอาหารที่แตกต่างกันนะครับผม ในการปรับสภาพดินนะครับ โดโลไมต์เขาจะมีแคลเซียมกับแมกนีเซียม ยิปซัมเขาจะมีแคลเซียม กำมะถัน และออกซิเจน ปีนี้จะเปลี่ยนเป็นยิปซัมนะครับ เหมือนปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมพี่น้อง นอนเว็นก็จะสลับ 3 ปีเทื่อหนึ่งคือกันนะครับ เปลี่ยนดินเพื่อเปลี่ยนธรรมชาติของดินหรือเปลี่ยนธาตุอาหารให้กับพืชนะครับ เพราะว่าเฮาปลูกมันสำปะหลังซ้ำซากนี่ การเปลี่ยนปุ๋ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เฮ็ดให้พืชนี่สร้างการเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม เหมือนกับการเปลี่ยนพืชนี่แหละครับ พอเฮาเปลี่ยนพืชมันก็เหมือนเปลี่ยนธาตุอาหาร แลกเปลี่ยนธาตุอาหารซึ่งกันและกันนะครับผมพี่น้อง นั่นแหละครับ คือขี้หมูกับขี้ไก่ขี้งัวเนี่ยเขาจะมีธาตุอาหารต่างกัน นอนเว็นจะเปลี่ยนแบบนี้ทุก 3 ปีหรือ 4 ปีนะครับผมพี่น้อง แต่ปีนี้จะเอายิปซัมมาลง เพราะว่าทุกปีเนี่ยพี่น้องเคยเห็นคลิปเก่าๆที่นอนเว็นเฮ็ดหัวใหญ่ๆบ่ครับ อันนั้นเป็นการปรับปรุงดินของโดโลไมต์นะครับผม ไร่ละ 100 กิโลถึง 150 กิโล แล้วแต่งบประมาณนะครับผมพี่น้อง ปีนี้จะเปลี่ยนเป็นยิปซัม เพราะว่าอยากเห็นธาตุอาหารตัวนี้ นอนเว็นบ่เคยใส่นะครับยิปซัม เพราะว่ามันหาซื้อบ่ได้นะครับผมพี่น้อง มันมีขายแต่มันอยู่ไกลนะครับ มันบ่มีเที่ยวผ่านจักเทื่อนะครับ เดี๋ยวปีนี้เรามาติดตามผลงานกัน หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จ นอนเว็นสิวางแผนไว้แบบว่า ถ้าถอนปลายฝนนี้ นอนเว็นสิหว่านผงยิปซัมไว้และไถกลบไว้ แล้ววันก่อนจะปลูกจะมาไถหว่านปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมพี่น้อง แล้วก็ยกร่องปลูกเคมีจะใช้ 2 เดือนกับ 4 เดือนนะครับผมพี่น้อง คันมีงบประมาณจะใส่แค่นี้ คันบ่มีงบประมาณจะใส่แค่ 2 เดือนให้จบข่าว จะเป็นสูตรยูเรียบวก 60 นะครับ แต่ถ้ามีงบประมาณ รอบแรกเราจะใช้ยูเรียบวกสูตรเสมอ รอบ 2 เราจะใช้ 0060 นี่บวกสูตรเสมอนะครับผมพี่น้อง นี่คือสูตรปุ๋ย ถ้าใช้รอบเดียวจบก็คือยูเรียบวก 60 นะครับ ตามงบประมาณที่มีนะครับผมพี่น้อง หรือถ้าผู้ใดบ่มีงบประมาณ นี่สูตรนี่นอนเว็นจะแนะนำนะครับผมพี่น้อง ก็คือสูตร 2100 นะครับ เขาจะมีกำมะถัน 24% บวก 3 3 3 10 ของตาช้างนะครับผม งบประมาณจะเบาบางลงมานะครับ เบาบางลงมาเยอะเลยนะครับผมพี่น้อง